สวัสดีครับ เราอยู่กันใน map obby นะครับ map นี้รู้สึกว่าเดินแล้วห้ามหยุดนะครับ หยุดไม่ได้ ผมก็มีเบคอน ตอนนี้ยังเป็นเบคอนอยู่ครับ เบคอนไปครับ เริ่ม โอ้โห หยุดไม่ได้ ตายเปล่าอ้าว <laughs> โอ้ย หยุดแล้วตายครับ ไปกันครับ
เป็น obby ที่ห้ามหยุดครับ ไปเรื่อยๆครับโอ้ยสบายมาก ปั๊บปั๊บ ต้องเดินไปเรื่อยๆครับ ไป ชิวๆครับด่านหนึ่ง stage 2ไปครับกระโดด
ง่ายมากครับ โอ้ยเป็น obby ที่ง่าย ห้ามหยุดนะครับ สีแดง สีแดงห้ามโดน โอ้แม่สาวน้อย ทำอะไรจ๊ะ มิกกี้ มิก นิก น่าจะเป็นลาวา โอ้ย ถึง stage 20แล้วนะครับ โอ้ สีแดงห้ามโดน ไปครับ ไปครับ กระโดดเป็นจังหวะ ไปเลย เพื่อน ปั๊บ ไปครับ เกาะกลุ่มกันไป นี่ ข้าม กระโดด เรียบร้อย พื้นเอียงครับ โอ้โห โอ้ย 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 ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย มันลื่นครับ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ต้องกระโดดไปเรื่อยๆ นี่ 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 โอเค รู้ทิกแล้วครับ รู้ทิกแล้วครับ
รู้ทิกแล้วครับ
มีคนนำครับ เรียบร้อย กระโดด ต้องกระโดด ข้ามไป ข้ามไป กระโดดไป กระโดด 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 โอเค ปั๊บ ปั๊บ ปุ๊บ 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 เรียบร้อย 45 นี่ อย่าคิดนานครับ คิดนานเดี๋ยวตาย เรียบร้อย พื้นลื่น โอ้โห ถึงด่าน 46 แล้วครับ โอ้โห ดูนู่น กระโดดกัน ตึ้ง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  ไปครับ เรา เรียบร้อย เรียบ โอ้ ไปกันต่อครับ เอาไหมครับ อึ๊บ อึ๊บ โอเค ฮึบ โอ้ย พื้นร่วง พื้นร่วง โอเค ไปครับ พื้นร่วง ปึ๊บ ปึ๊บ เอา พื้นล่วงพื้นล่วงพื้นล่วง พื้นล่วงพื้นล่วงพื้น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  พื้นล่วง พื้นล่วงโอ้พื้นล่วง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค ตั้งใจ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บ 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 ปุ๊บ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  เดี๋ยวขอพักแป๊บนึงครับไปต่อครับ โอเค ฮึบฮึบ ฮึบ เบคอนน้อยๆ กับ ด่าน obby ที่หยุดไม่ได้ ง่ายมากครับง่ายมากครับ ฮึบโอ้โห58แล้วครับ ปุ๊บปุ๊บ หยุดไม่ได้ ลืม หยุดคิดนิดเดียวก็ไม่ได้ ปึ้ม ลัว เฮ้ยเราเอ้ยเอ๊ะ กว่าจะผ่าน ง่ายมากครับง่ายมากครับ ปุ๊บ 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 เรียบร้อยครับ60แล้วครับ ปุ๊บ63แล้วครับ อ่ะฮะ ยังไงเนี่ยโอ้ยกระโดด ว้าวมาโซน3แล้วครับ ฮะ โซน3